มื้อนี้ก็เลิกงานมาห้าโมงเหมือนเดิม ส่วนก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็เลิกสองทุ่ม อันถุงที่หอยออมปอมแอมแปมอยู่หน้าตะแกรงรถดิบ่เป็นหยังได้หญิง พัสดุสั่งมาให้เขาเอามาลงโรงงาน แล้วก็เอาไปแกะชำแหละห่อถุงผ้ามาไว้ แล้วก็ไปเสี่ยงไปเมียนไว้สิเบิ่งง่ายๆดอกฉันน่ะคันพัสดุ เอฟ ซี ส่งมาให้น่ะสิยกกลับห้องมาเป็นกล่อง แต่อันเจ้าของซื้อเองสิไปลักแกะอยู่โรงงานก่อน <laughs> หญิงก็คือว่าล่ะเนาะฉันใส่รองเท้าคัชชูส้นสูงหลายแหมแล้วเบิ่งบัดนี้ส้นน่องส้นเท้าฉันน่ะแตกเขิบอยู่สูมื้อนี้ฉันก็เลยไปได้ผลิตภัณฑ์มาใหม่ก็สิเป็นสปาเท้าของแบรนด์ทันนิสาในหนึ่งเซตเขาก็สิให้มาแบบนี้เลยเด้มื้อนี้ก็เลยบ่มีเวียกสิมาขัดทรีนให้ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> ก่อนอื่นเฮาก็สิเอาเท้าของเฮานี่ล่ะไปล้างในน้ำสะอาดซะก่อนหลังจากทำการล้างเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิทำการเอาน้ำยาสปาหยดลงไปในสำลีที่เขาให้มานั่นล่ะแล้วเฮาก็สิแปะไปนำส้นน่องก็แปะจนทั่วเลยเด้อฉันก็สิแปะให้มันชุ่มๆแบบนี้เลยแล้วก็สิทิ่มไว้ประมาณสิบห้านาทีบอกเลยระหว่างแปะน้ำยาสปาอยู่นี่บ่แสบบ่คันใดๆเลยเด้อหญิงกลีงครบสิบห้านาทีเรียบร้อยแล้วฉันก็สิมาทำการลอกแผ่นแปะออกแล้วก็เอาแนวขัดที่เขาให้มานั่นล่ะขัดเบาๆแล้วเบิ่งหญิงระหว่างขัดนี่ขี้ไคลอกออกเป็นเขือบเป็นเขือบอยู่เสร็จแล้วฉันก็สิมาทำการล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบขนาดระหว่างล้างระหว่างถูอยู่นี่ฉันก็รู้สึกได้เลยว่าเท้าฉันนี่นุ่มขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็สิมาใส่ครีมบำรุงที่เขาทำการแถมเข้ามาในเซตนั่นล่ะมันก็สิเป็นกล่องสี่เหลี่ยมข้างในก็สิเป็นกระปุกแบบนี้เฮาก็สิเอามาทำการวนๆทาๆลูบๆนำส้นน่องเฮานี่ล่ะครีมบำรุงส้นน่องนี่เฮาก็สิทาได้ตลอดเลยเด้แต่ส่วนมากฉันสิมักทาก่อนนอนแล้วเอาถุงเท้าซุบไว้จังซี่นะแต่คันเวลาที่ฉันทาก่อนนอนนะหญิงฉันก็สิโบกหนาๆไว้เลยอันนี้ก็สิซื้อใส่เป็นเซตที่สองแล้วเด้นี่อันนี้ก็สังเกตได้เลยว่าพอตาสปาพอตาขัดแล้วฮอยแตกมาหันก็หายไปสิปล่อยไว้บ่ได้ได้หญิงฮอยแตกนั่นน่ะเดี๋ยวเขตที่หน้าสิเข้าไปอยู่ <laughs> หลังจากสปาเท้าแล้วมือเฮาก็บ่ต้องไปล้างเฮาไปเฮ็ดแนวกินให้ก้อนแก้วก้อนคำต่อ <laughs> หยอกหยอกค่ะล้างอยู่อันดับแรกเฮาก็สิเอาผักย่างตางหญ้าที่เหลือในตู้เย็นนั่นน่ะไปทำการล้างอันนี้ก็สิเป็นเมนูคอนคอนล้างตู้เย็นอีกเมนูนึงเพราะว่าหยังว่าติก็ไปเปิดไปง่ายพ่อเนื้อที่หั่นไว้เป็นท่อนเป็นท่อนน้อยๆจัก สามสี่ ตอนอยู่ในช่องฟิตนั่นล่ะออกมาละลายไว้เสร็จแล้วฉันก็สิมาทำการหั่นตะไคร้หั่นตะไคร้แล้วก็มาทำการหั่นใบมะกรูดจากนั้นก็สิมาหั่นผักซี่หอมเตรียมไว้ผักซี่หอมก็เหลืองเบิดแล้วล่ะสิออกไปทางเปื่อยผู้ละลาย <laughs> แล้วก็มาหั่นหมกพริกไว้จักสองหน่วยเสร็จแล้วก็หั่นหมกนาวเตรียมไว้และนี่หญิงนางเอกของเฮาผักกะเดาพันปีก็ได้ออกงานแล้วค่ะบ่แม่นหยังดอกสูก็เฮ็ดเมนูล้างตู้เย็นอีดีแล้วมันบ่มีผักกับฉันก็เลยได้เอาผักกะเดาพันปีออกมาลวกไว้จากนั้นเฮาก็เอาเนื้อที่เฮาละลายนั่นน่ะลงไปลวนในกระทะก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปจักน้อยในการลวนเพื่อบ่ให้มันติดกระทะหลังจากนั้นเฮาก็สิมาทำการผ่าเนื้อในกระทะเลยผ่าเนื้อสูตรฉันน่ะก็สิบ่ใส่บักแตงกวาเด้แต่ก็สิใส่ตะไคร้แทนเฮาก็สิใส่ผักย่างตางหญ้าที่เฮาหั่นเตรียมไว้ลงไปแล้วก็สิใส่พริกผงข้าวคั่วปรุงรสด้วยผงนัวน้ำปลารสดีน้ำน้อยนึงแล้วก็บีบบักนาวลงไปเปียงเดียวเพราะว่าเนื้อมันน้อยมันสิส้มโพด <laughs> สักพักพอตะคนคนโคเล่โคเล่แล้วก็ได้เบิ่งว่าผักมันเหลือมันพอกระเทินก็เทใส่มันกันเบิดโลดมื้อนี้ก็สิกลายเป็นผ้าผักย่างตางหญ้าใส่เนื้อแล้วเนาะก็เลยเบิ่งในสูผักหลายก็เนื้ออีก <laughs> กับข้าวได้เรียบร้อยแล้วเวลาสามทุ่มตรงก้อนแก้วก้อนคำเฮาก็ได้กลับมาแล้วพุ่นนะคือเก่าอะล่ะกลับมาฮอดกะจ้าคนอีหยังออกจากถุงออกจากกระเป๋าแน่เฮาก็ต้องเติมพลังให้กำลังใจเขาโดยการยื่นมือไปให้เขาจับแต่ว่าล่าสุดเขาปัดทิ่ม <laughs> พอตะก้อนแก้วก้อนคำไปหาอาบน้ำอาบในมาแล้วฉันก็เตรียมหาผ้าขาวลงอันนี้ก็สิเป็นแกงเห็ดเผาะเอามาจากเฮียนพี่สมโอ แล้วก็พาเนื้อสูตรมั่วๆของฉันนี่ล่ะกับข้าวของก้อนแก้วก้อนคำก็สิมีซ้ำนี่แหละเพราะว่าฉันน่ะบ่กินข้าวแลงแต่ว่าถึงสิบ่กินข้าวแลงก็ได้นั่งเว้านั่งถามสารทุกข์สุขดิบว่ามื้อนี้เขาไปเฮ็ดงานไปพ้อหยังแน่เฮ็ดงานมาเมื่อยบ่ก็ได้เว้านั่งให้กำลังใจกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วหญิงเอ้ยสำหรับครอบครัวพวกฉันนะบ่แม่นว่าผู้หนึงนั่งกินข้าวบ้ามๆอยู่ผู้เดียวอีกผู้หนึงสินอนเล่นโทรศัพท์บ่สนใจกันฉันสิบ่เฮ็ดแบบนั้นถึงแม้ว่าฉันสิบ่กินข้าวแลงแต่ก็ต้องนั่งเว้านั่งให้กำลังใจเขาคือเก่าถึงแม้ว่าหาลางเทื่อเขาสิรำคาญเขาบ่อยากให้นั่งก็ตาม <laughs> นี่ล่ะเคล็ดลับความสุขการเติมความหวานของพวกฉันกับก้อนแก้วก้อนคำนะป๊าดฉันน่ะสูข้าวแลงบ่กินแต่ว่ากินของหวานหมายความว่าจังไดวะโอ้ยแต่ก็กินบ่หลายดอกหญิงกินมังคุดแค่หน่วยเดียวแต่ว่าหลังกองกินอีกเป็นโล <laughs> อันนี้ก็สิเป็นส่วนน้องฉันหลังจากตื่นตอนเช้ามาบอกได้เลยว่าเท้านุ่มบ่คักหญิงและนี่ก็สิเป็น ไอ ดี ไลน์ช่องทางในการสั่งซื้อผู้ใดสนใจก็ไปตามกันได้เด้อค่ะ